สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บ่มีหยังแล้วครับ เฮ็ดหมากเบ็ดตกปลาชะโดนะครับ นี่ก็เป็นตะขอเบ็ดที่ผมทำเองนะครับ เป็น เบ็ด มัสตาร์ดนะครับ 7O นะครับ แล้วก็ ตะกั่วนี่ก็ทำเองทั้งนั้นนะครับ กาดเกิดหยังก็เฮ็ดเองนะครับ ตะขอเหยื่อสดนะครับ นี่ก็เป็นงานชะโดนะครับ บ่ะ สวยครับ นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสลิงนะครับ สลิงครับผม นี่เป็น สลิง 90 ปอนด์นะครับ ไว้ตกเหยื่อสด จะเป็นเขียด กบ หรือปลาไหลก็ได้นะครับ ก็ การขึ้นสลิงมาเบิ่งเลยครับ นี่นะครับ คงจะเห็นอยู่เนาะ เอาใหม่นะครับ จับสลิงสอดห่วงล่าง ขึ้นมาบนแล้วก็ เหน็บไว้นี่ แล้วก็พันรอบ อย่าง คอห่วง พันไปทางไหนก็ได้ครับ แล้วแต่มัก พันก็ 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เส้นสลิงอยู่ข้างบนอย่างนี้ครับ แล้วก็ ลงล่างเหมือนเดิมครับสอดล่าง ขึ้นบน เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อยู่แน่นอนไม่มีหลุด ครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค อยู่ครับผมไม่มีหลุด